ทุเรียนนะครับแล้วก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทุเรียนที่มาไกลนะครับมาจากทางภาคเหนือของไทยเลยนะครับคือจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับถ้าพูดถึงอุตรดิตถ์เนี่ยหลายท่านก็คงรู้จักนะครับและก็เคยได้ยินชื่อหลินหลงลับแลนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือหลินลับแลกับหลงลับแลนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่นะครับลูกนี้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับผม ทั้งหลินลับแลกับหลงลับแลเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่เป็นสายพันธุ์ลูกเล็กนะครับแล้วก็ปลูกบนภูเขานะครับผม เป็นการปลูกแบบระบบธรรมชาตินะครับเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ถ้าเกิดปีไหนเนี่ยที่ฝนตกแล้วก็น้ำขังเยอะเนี่ยผลผลิตก็จะออกมาได้น้อยนะครับแต่ปีนี้นะครับคือปีหกสามเนี่ยนะครับผมที่อุตรดิตถ์เนี่ย ก็แรงเกินไปนะครับแล้วก็เกิดไฟป่าทำให้ไฟเนี่ยไหม้สวนนะครับทุเรียนของชาวบ้านเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นปีนี้ผลผลิตก็เลยออกมาค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้เยอะเหมือนพวกหมอนทองชะนีอะไรต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจึงค่อนข้างสูงมากนะครับทายสิครับว่าลูกนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งโล สองขีดนะครับผมลูกนี้ก็หกร้อยบาทนะครับรวมค่าขนส่งแล้วนะครับผมโอ้โห เป็นทุเรียนที่แพงมากตั้งแต่ผมเคยซื้อมานะครับเมื่อเทียบกับน้ำหนักขนาดนี้นะครับผม และสำหรับเมื่อวานนี้นะครับคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม เนี่ยนะครับผมได้ไปเจอในเฟซบุ๊กเฟซหนึ่งนะครับผมเขามีการขายนะครับประกาศขายตัวทุเรียนหลินหลงเนี่ยนะครับผมทราบไหมครับว่าราคาเท่าไหร่ โอ้โหหลงลับแลนะครับกิโลละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับผมส่วนถ้าเป็นหลินลับแลไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับราคาพันบาทต่อกิโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมได้มาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องปลายนะครับที่หาจัดส่งมาให้นะครับในราคาที่เป็นกันเองมากๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนดีกว่านะครับว่า
Oh my god!
หลงลับแลที่ผมได้มานี้นะครับเม็ดข้างในจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับผมนะครับเรามาดูกันนะครับ ว้าว ภูสวยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ก่อนนะครับผม อือหือ รสชาติกำลังดีมากเลยครับผม ดูเมล็ดนะครับ มีแค่นี้เอง สมแล้วนะครับกับเป็นผลไม้ที่เลื่องชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บรรยายไม่ถูกเลยนะครับผม รสชาตินี้มันมีทั้งกลิ่นหอมนะครับ หอมมากๆนะครับผม แล้วก็นิ่ม นุ่มละมุนลิ้นลิ้นยังไงบอกไม่ถูกนะฮะ อืมอืมอืมอร่อยครับ อร่อย โอ้โห เมื่อได้ลิ้มลองแล้ว จะลืมหมอนไปเลยทันที ภูไม่ใหญ่นะครับ จะเป็นภูเล็กๆนะครับผม แต่รสชาตินี้สุดยอดนะครับ มิน่าละนะครับผมราคาถึงได้แพงมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทุเรียนหลงลับแลลูกแรกในชีวิตนะครับ ที่ผมได้ทานนะครับเนี่ย ไม่ผิดหวังนะครับกับการที่ สั่งมานะครับ ถ้ามันสุกเนี่ยมันจะแกะได้ง่ายมากนะครับ แค่ฉีกทุเรียนมา อือ ถึงแม้ว่าเนื้อมันจะไม่เยอะเหมือนพวกหมอนทองพวกอะไรนะครับ แต่ว่ารสชาตินี่ก็สุดยอดเลยนะครับผมอร่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับอย่าลืมไปหามาทานดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เฟซนะครับบุ๊กหรือเบอร์โทรหรือเบอร์ติดต่อกับน้องปายนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนนะครับที่อยู่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยที่เขามีการจำหน่ายนะครับทุเรียนเนี่ยนะครับก็สามารถสั่งน้องเขาได้เลยนะครับผม
สำหรับผมนะครับขออนุญาตไปทานทุเรียนก่อนนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ